ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับการเคลียร์ปัญหาหนี้เสียของกขคจบ้านบางหลาม หมู่สามตำบลท่าอยู่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ ก็ตามความเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผมมาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและหนังตำแหน่งประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนก็คือกขคจของบ้านบางหลามหมู่สาม ซึ่งตอนนั้นผู้ใหญ่คนเก่าได้ ลาออกพร้อมกับ กรรมการชุดเก่าที่ลาออกไป ซึ่งก็ได้แต่งตั้งผมเป็นกรรมการชุดใหม่และนั่งตำแหน่งประธานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็ได้รับเอกสารจากเขามาเป็นสมุดบัญชีแค่หนึ่งเล่ม ทีนี้ในส่วนของ ลูกหนี้ที่กู้ยืมไปผมก็ได้ติดต่อกรรมการชุดเขาเพื่อเข้ามารวมบูรณาการเกี่ยวกับปัญหาหนี้ที่ยังคงค้างเพื่อจะมาทำ สัญญา ตัวใหม่เกี่ยวกับการยอมรับสภาพหนี้ตัวใหม่ ซึ่งพอเอายอดตรงนั้นของการรับสภาพหนี้รวมกับยอดที่เงินคงเหลือในธนาคาร ในบัญชี รวมกันแล้วยังมีเงินที่ขาดหายไปอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ทีนี้ในคณะกรรมการชุดใหม่กับชุดเก่าและก็รวมกับผมมานั่งประชุมเพื่อหาทางที่จะแก้ปัญหานี้ตรงนั้นว่าทำวิธีไหนโดยลงมติในที่ประชุมกันว่า จัดฟุตบอลการกุศลเพื่อหารายได้ มาโปะเงินตรงนั้น ในยอด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บทสรุปว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและก็ยอดที่ได้มาก็ได้มา ชำระเงินที่ขาดหายไป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จนครบถ้วนสมบูรณ์ตอนนี้กองทุนก็ได้เดินไป แบบปัจจุบันและเงินในบัญชีตอนนี้ยังยังคงมีอยู่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทและก็มีการปล่อยยืมเงินเป็นรอบที่สามที่จะปล่อยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้โดยสัญญารอบใหม่ที่ผมจะทำเนี่ยผมจะทำสัญญาแค่หนึ่งปี โดยให้หนึ่งครัวเรือนละหนึ่งคนนะครับในการกู้ยืมตรงนั้นถ้าใครมีประวัติดีก็สามารถพิจารณาในการยืมรอบถัดไปส่วนใครที่ว่ามีประวัติการผ่อนชำระที่ผิดนัดเกินสองถึงสามครั้งอาจจะพิจารณาเป็นบางเคสไปในการกู้ยืมรอบต่อไปครับผม